ฮะ ร้อนๆครับนี่ชีสกำลังยืดนะชีสกำลังยืด ครับอาหารทะเล ทำกินกันเองได้ที่บ้านนะครับ <laughs> แบบประยุกต์เอา สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้ก็มีเพื่อนมาบอกว่าอยากให้ลองทำอาหารทะเลให้ดูหน่อยนะครับแต่ผมก็กักตัว อยู่ทางแถวอีสานเนี่ยไม่มีอาหารทะเลนะครับแล้วก็ที่บ้านก็ไม่มีอะไร มีแต่ของ ติดบ้านนะครับก็จะมีกุ้งแห้งนะครับแล้วก็มี ปลาหมึกแห้งนะครับมีมันฝรั่งที่ซื้อทิ้งไว้ นะฮะก็ แล้วก็มีชีสอยู่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำอาหารทะเลในแบบที่ ใช้ของแห้งทำนะครับแล้วก็ เป็นเมนูร้อนทำง่ายนิดเดียวแล้วก็ด้วยไมโครเวฟครับเพราะว่าผมมีแต่ไมโครเวฟครับช่วงนี้เราก็ต้องรักษาระยะห่างนะครับต้องรักษาระยะห่างทางสังคมเอาไว้นะฮะก็ต่างคนก็ต่างอยู่บ้านนะครับเนี่ยกุ้งแยกระยะห่างครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เมนูนี้เนี่ย จะเป็นยังไงนะครับ เป็นเมนูรักษาระยะห่างทางสังคมแล้วก็เอาอาหารแห้งมาทำอาหารทะเลซีฟู้ดกินที่บ้านครับผม เมนูถัดไปนะครับเมนูกุ้งก็เอา กุ้งเนี่ยนะครับกุ้งแช่น้ำ นะครับทำให้สุกแล้วกุ้งแห้งนั่นแหละครับ มาแล้วก็ มีมันฝรั่งนะครับ ผ่าครึ่งทำให้สุกก็ผ่าครึ่งแล้วเดี๋ยวเราโปะชีสเข้าไปข้างบน นี่ครับโปะชีสลงไป เป็น อาหารที่ ประยุกต์เองทำเองครับนี่ครับได้แล้วครับเมนู มันฝรั่ง นะครับ มันฝรั่งเราไป ผมมีแต่ไมโครเวฟเตาไมโครเวฟนะผมเอาไปเวฟก่อนนะครับแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับผ่าครึ่ง เอากุ้ง นะครับที่ต้มกับไมโครเวฟเหมือนกันนะครับล้างน้ำเกลือออกไปก่อน แล้วก็มาโรยชีสครับหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ สุดยอดครับเป็นอีกเมนูหนึ่งสำหรับคน ที่คิดถึงอาหารทะเลครับกุ้งแห้งนี่ก็กุ้งแห้งในบ้านนะแช่น้ำไว้นานๆมันก็จะโตขึ้นเองนะครับ ฮะ ร้อนๆครับนี่ชีสกำลังยืดนะชีสกำลังยืด ครับอาหารทะเล ทำกินกันเองได้ที่บ้านนะครับ <laughs> แบบประยุกต์เอานะ ถ้าไม่มีพวกมันฝรั่งเอาเป็นมักกะโรนีก็ได้ถ้าไม่มักกะโรนีก็เอาเป็นมาม่านะครับ นะฮะแต่ถ้าชีสกับข้าวนี่มันจะไม่เข้ากัน นะครับ นี่ ได้ครับ มันจะมีรสเค็มๆมันๆของกุ้งแห้ง แล้วก็ผสมผสานกับชีสนะครับ แล้วก็เข้ากันกับนี่ฮะ เนี่ย มันฝรั่งครับ ถ้าใครอยากให้เค็มกว่านี้อาจจะโรยเกลือป่นไปนิดนึงนะฮะ ในตัวของมันฝรั่ง ก่อนที่จะลงกุ้งลงชีสนะครับ นี่ครับ รักษาระยะห่างของกุ้งไว้ด้วยนะครับนะฮะ ตาม หลักการ Social Distance ของเรานะครับ ทำกินเองอยู่กับบ้านไม่ต้องไปทะเลครับช่วงนี้ หน้าร้อนเสียดายแต่ก็ อย่างว่าครับอันนี้ประยุกต์ทำกัน อร่อยครับ เอาชีสอะไรก็ได้นะ กุ้งนี้ก็กุ้งแห้งนี่แหละ นะครับ ผมว่า รสชาติเนี่ยดีกว่ากุ้งสดอีก นะ มันจะเข้ากันมากกว่าครับ นี่ฮะ ส่วนมันฝรั่งเนี่ยก็ซื้อมา ไม่แพงนะซื้อมาแบบ ตุนเอาไว้เนี่ยผมซื้อไว้เพียบเลย แล้วก็เก็บไว้ได้นานด้วยครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับเบื่อข้าวแล้วอ่ะ นี่ดูครับยังชีสยืดอยู่นะ ทำกินเองง่ายๆครับตามประสาคนไม่มีครัวมีแต่ไมโครเวฟเนี่ยครับ อยู่ในช่วง กักโรคกักตัวอยู่ครับ อร่อยมากครับ ถ้ามีชีสเยอะๆนี่ข้างหน้าเนี่ย เหมือนกับเป็นพิซซ่า หรือว่าอกกระแตงหรืออะไรเงี้ย เมนูที่2นี่ก็คล้ายกับอันแรกนะครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนจากกุ้งแห้งนะเป็นปลาหมึกแห้งของที่มีอยู่ในบ้านนะครับ นี่ก็เป็นปลาหมึกตัวเล็กนะครับก็เอาไป เวฟนะครับเอาไปเวฟ จริงๆเวฟเนี่ยทีละ20วินาทีนะระวังปลาหมึกไหม้นะฮะข้อเสียของวิธีนี้การใช้ปลาหมึกก็คือว่า กลิ่นมันจะโหยหวนมากกับเตาไมโครเวฟครับ แต่ว่าปลาหมึกพวกนี้นะฮะเวฟประมาณ20วินาทีทีละ20วินาทีผมว่าประมาณ2หน3หนนะครับก็ทานได้แล้วนะครับระวังมากกว่านี้มันจะไหม้แต่ขอบอกว่ากลิ่นโหยหวนมากจะทำเป็นกับแกล้มอะไรก็ได้เหมือนกับคล้ายๆปลาหมึกย่างเลยนะครับ นี่ไปเวฟมาแล้วเนี่ยฮะ เนี่ยใครจะเอาแก้มเบียร์ก็ได้เนี่ยนี่ครับ นี่ครับ กรอบอร่อยครับ ถ้าไม่อยากกรอบก็ เอาให้มันน้อยกว่านี้ อันนี้ผมประมาณ 20 วินาที 3 ครั้งประมาณนั้น ถ้า ปลาหมึกบางเจ้ามันเค็มมากนะ ก็เอาไปล้างน้ำก่อนนะครับ ก็จะช่วยได้ หรือไปแช่แล้วก็ไป ตั้งไว้ให้แห้งแล้วก็ค่อยเอามาเวฟนะครับนะอย่างนั้นก็จะช่วยลดความเค็มได้ อันนี้คือทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กำลังอร่อยครับ เค็มกำลังพอดีนี่เป็น เทคนิคทำกับแกล้มครับ คล้ายๆกับเมื่อกี้ครับ ก็ทำมันฝรั่งนะครับ เอามันฝรั่งไปเวฟให้สุกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราผ่าครึ่ง ครับผ่าครึ่งมา เอาปลาหมึกที่เราได้มาวางครับ อันนี้วางตัวนี้ให้มันสวยๆเฉยๆนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราหักออกมานะครับนะฮะฉีกออกมานะฮะอย่างเงี้ยจะดีกว่าครับ ถ้าไม่ชอบกรอบอย่าทำกรอบมากนะครับ ให้มันแบบเป็นฉีกออกมานั้นก็จะมีรสชาติอีกแบบเหมือนกับฉีกปลาหมึกออกมาเป็นฝอยๆอย่างฮะอย่างนั้นอีกแบบหนึ่งอย่างนั้นเวฟสัก20วิอะไรประมาณนั้นนะฮะ20-30วิ ขึ้นอยู่กับเตา ไมโครเวฟแต่ละคนด้วยนะฮะถามว่าทำไมไม่ย่างผมมีแต่เตาไมโครเวฟครับชีสโรยครับ นะฮะ เอาชีสโรย นี่ครับได้ออกมาแล้ว ขอบอกเตือนก่อนนะครับว่า ทำอะไรกับปลาหมึกแห้งเนี่ยกลิ่นมันจะโหยหวนมากนะฮะ แล้วก็ถ้า จริงๆอ่ะใช้กุ้งแห้งอย่างที่ผมว่านะ แบบเมื่อกี้อ่ะที่เป็นทำให้ดูเมื่อกี้อย่างนั้นอ่ะจะสุดยอดกว่าอร่อยกว่า แล้วก็กลิ่นไม่แรงนะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็จะให้รสชาติอีกแบบครับดูชีสนะครับ ชีสแล้วก็มันฝรั่งหลักการเราก็คือเอาอะไรเค็มๆมันๆมากินกับมันฝรั่งร้อนๆนั่นเอง ถ้าใครอยากจะ ให้มีรสชาติอื่นก็เอาซอสอะไรก็ได้ทาลงด้านล่าง นะครับก่อนที่จะเอาของพวกนี้ไปโปะหน้าไปหลักการก็คล้ายๆพิซซ่านะฮะอันนี้ อาจจะเป็นซอสมะเขือเทศซอสบาร์บีคิวซอสอะไรก็ได้ปรุงรสลงไปแล้วก็ไปทาก่อนเป็นรองพื้นนะครับแต่ว่า อันนี้ผมจะชอบแบบนี้มากกว่านะครับ หน้าตาสุดยอดมากครับ ด้านนี้ก็คือตัวที่เป็นปลาหมึกนะฮะ ที่แบบเป็นเต็มตัวนะเอาไว้โชว์สวยๆ ใช้ช้อนทานจะดีที่สุดครับระวังร้อนนะฮะ โอ้ร้อน มันจะไม่ร้อนได้ไงครับ ชีสยังยืดอย่างนี้อยู่ครับ นี่ครับ มันฝรั่ง มันอย่างนี้กับชีสนะครับ แล้วก็ ปลาหมึกแห้งครับ ไม่มีมันฝรั่งนี่ครับ เปลี่ยนเป็นพวกมักกะโรนีก็ได้นะฮะ นะครับ ใช้มักกะโรนีหรือว่าพวกสปาเกตตี้หรืออาจจะเป็นมาม่าก็ได้นะ มาม่ารสจืดนะ ฮะ แต่ถ้ามีมันฝรั่งนี่สุดยอดมันจะลงตัวครับ แล้วกับกุ้งเนี่ย กุ้งแห้งเนี่ย work กว่า นะครับ แต่อันนี้เนี่ย มีทั้งกุ้งแห้งทั้งปลาหมึกแล้ว ก็มาทำให้ชมดูกันครับ เห็นความหลากหลายนะฮะ จัดการต่อให้เสร็จครับ เป็นเมนูอาหาร ช่วงกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ เราต้องรักษา Social Distance นะครับ ระยะห่างทางสังคมเอาไว้ ถึงแม้จะไม่ได้เดินทางไปทะเลก็ ทำอะไรกินจากทะเลครับนะฮะด้วยไมโครเวฟที่มีอยู่ที่บ้านนะครับ ผมก็มีแค่ไมโครเวฟนะฮะน่าสงสารมาก แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม สวัสดีครับ